4 โปรตีนที่คนเป็นเบาหวานกินได้ 1. เนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นปลาไก่หมูเนื้อวัว เพราะมีงานวิจัยออกมาแล้วว่าการกินเนื้อแดงเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ถ้าคุณไม่ได้กินแป้งข้าวน้ำตาล มันก็โอเคมากแล้ว ถ้าคุณกินเนื้อสัตว์เยอะเพียงพอ มันจะทำให้คุณเนี่ยอิ่มได้นาน ไม่โหย ลดความอยากแป้งน้ำตาลได้เยอะเลยครับ 2. เต้าหู้ถั่วเหลือง 3. ถั่วพีแคน อัลมอนด์ วอลนัท แมคคาเดเมีย 4. ไข่ แต่คุณต้องตรวจก่อนว่าไม่แพ้นะครับ โดยตรวจภูมิแพ้อาหารแฝง อยากตรวจก็ทักมาได้ครับ ยังไงก็ตามการที่คุณจะลดคาร์โบไฮเดรต แป้งข้าวน้ำตาล โปรตีนเป็นสิ่งสำคัญ และการกินโปรตีนที่เพียงพอยังช่วยให้การเผาผลาญดีขึ้นด้วยครับ รวมถึงอย่าลืมออกกำลังกายเดินวันละ 19,000 ด้วยนะครับ คุณสังเกตไหมว่าเวลาบ่ายๆที่คุณรู้สึกโหยอยากกินขนมเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็มาจากการที่คุณกินโปรตีนไม่พอในมื้อเที่ยงนะครับ เทคนิคง่ายๆของหมอเลยก็คือ ถ้าคุณรู้ตัวว่าไม่อิ่มเวลาที่คุณกินมื้อเที่ยง ให้เพิ่มกับข้าวที่มีโปรตีนเข้าไป นั่นก็คือเนื้อสัตว์ นอกจากนั้นแล้วอย่าลืมออกกำลังกายร่วมด้วยนะครับ ถ้าไม่รู้จะเริ่มยังไง หมอแนะนำว่าอาจจะเริ่มต้นจากการเดินวันละ 30 นาที เพราะช่วยเพิ่มไขมันตัวดีอย่าง HDL